หลวงพ่อสอนให้เราให้ปลูกเมตตาธรรม หลวงพ่อบอกว่า จะปรารถนาดีกับใคร ก็ให้ปรารถนาดีอย่างแท้จริง ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ แสร้งทำหรือมีมายา ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีคูกับใครทั้งสิ้น อยากให้ทุกคนเขามีความสุขจริงๆ ให้อภัยก็ให้อภัยกันจริงๆ เจอหน้าเขาก็พูดกับเขาก่อนได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเขาก่อนได้ นี่คือเมตตาธรรม ที่จะต้องปลุกเข้ามาในใจ ของเรา นี่แหละ เมตตา คำสั้นๆ แต่ทำได้ยากมาก นะ ยากตรงไหนเนี่ย ยากตรงที่จะให้อภัยนี่แหละ <laughs> ใช่ไหม เออ พูดง่ายนะ เมตตา เมตตา ต้องมีเมตตา ต้องมีเมตตา ตอนที่ทำนี่โอ้โห ถ้าไม่มาปฏิบัติธรรม ยาก นะ สิ่งที่เขาเคยทำกับเราเนี่ย เขามาว่าเรา เขามาตีเราเนี่ย เขามาทำร้ายร่างกายเรา ทำร้ายจิตใจเรา เดี๋ยวเราจะให้อภัยได้ยังไง อืม เขาทำกับผมอย่างนี้หลวงพี่ เออ ผมโกรธมากเลย แค้นมากเลย ผมลืมไม่ได้เลยอ่ะ อืม หลับตาทีไรก็ร้องไห้ ทุกข์มากเลยหลวงพี่ นี่นี่เห็นไหม มันยากหรอเนี่ย เมตตาเนี่ย พูดง่ายเนี่ย ทำอะยาก แต่เราก็ต้องมาค่อยๆนะ ทำความเข้าใจนี่แหละ ซึ่งวิธีการมีเยอะมากนะ สิ่งที่เรามาฝึกให้อภัย ง่ายมาก ง่ายมากนะ วิธีการเยอะมาก อยู่ที่ว่าเราอยากจะฝึกหรือเปล่านะ อยากจะให้อภัยไหมเงี้ย แต่อย่างน้อยเราก็คิดอย่างนี้ได้นะ คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ให้อภัย คือแทนที่จะไปทำให้เขาไม่ดีนะ จริงๆมันจะมีผลเสียตัวตัวเองมากกว่านะ เพราะว่ามันจะทำร้ายจิตใจของตัวเอง อย่างที่หลวงพี่ชอบพูดบ่อยๆก็คือใจของเราก็เหมือน แม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กเนี่ย ถ้ามันสะอาด มันก็จะมีพลังในการดูดเหล็กเข้ามาหาตัวเอง แต่ถ้าแม่เหล็กเนี่ยสกปรก มีดิน มีฝุ่น มีอะไรมาเกี่ยวมาเกาะเนี่ย ก็จะทำให้ทำงานไม่ได้เนี่ย ดูดอะไรก็ไม่ค่อยได้เนี่ย <laughs> ใช่ไหม จะดูดได้เราก็ต้องทำความสะอาดแม่เหล็กนี้ให้สะอาดก่อน ถึงจะดูดได้นะ มีพลังมากในการดูดทุกอย่างเข้ามา ใจของเราก็เหมือนกันนี่แหละ นะสิ่งที่มันฝังในใจนะความทุกข์ความโกรธความแค้นเงี้ย ความเศร้าโศกเสียใจอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นดิน นะเป็นอะไรเหนียวเหนียวอะไรสกปรกนะมันอะไรเงี้ยที่เกาะที่ใจของเรา ทำให้ใจของเราไม่มีพลังในการดึงดูดทรัพย์เข้ามา ดึงดูดสุขภาพที่ดีดึงดูดคนดีๆเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวเอง นี่แหละนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ เริ่ม รู้ว่าเอ้ย นี่เราเสียมากกว่านะนะที่เราไม่ให้อภัยเนี่ย อืม คนนี้ทำไม่ดีกับเรา หรือเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ดีกับเรา คือเป็นคนที่เราไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ยเขาทำอะไรไม่ดีกับเราอยู่แล้ว แล้วถ้าตอนนี้ เรา รู้ว่าถ้าเราเก็บในใจอยู่ต่ออย่างเงี้ยนะ จะทำให้เรา ใจของเราไม่สามารถดูดซับได้ทำให้เราไม่รวยเท่าที่ควรจะเป็น <laughs> ถ้าเรา รักษาใจให้ใสได้เราควรจะเป็นมหาเศรษฐีได้นะหรือว่าเราได้มี รายได้มากขึ้นได้ขึ้นตำแหน่งเงี้ย แล้วเพราะคนนี้เราจะเสียสักหนึ่งพัน เรายอมไหม เพราะคนนี้เราจะเสียห้าพัน ยอมไหมเพราะคนนี้เราเสียหนึ่งหมื่น หรือว่าเราเสียบ้านไปหนึ่งล้าน รถไปหนึ่งคันเงี้ย เราจะเอาไหม คุ้มไหม <laughs> ถ้าเราคิดอย่างนี้โอ้โหไม่คุ้มเลยอ่ะ หรือว่าถ้า ไม่มีเรื่องคนนี้เรื่องนี้ติดในใจ เราควรจะหายป่วยตั้งนานละ เราควรจะแข็งแรงมากเนี่ย แต่ว่าเพราะว่าใจของเรามีเรื่องนี้มาติดอยู่ ทำให้มันไม่สามารถดูดความแข็งแรงเข้ามา ไม่สามารถหายป่วยได้เนี่ย งั้นเราก็คิดต่อเนี่ยเนี่ยเพราะคนเนี้ยเออเพราะเรื่องเนี้ย ทำให้เราป่วยนี่มันคุ้มไหม ทำให้เราไม่แข็งแรงมันคุ้มไหมเนี่ยถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็ปล่อยได้นะ เนี่ยการที่เราไม่ให้อภัยเราไม่เลิม จริงๆทำร้ายตัวเองมากกว่านะ ทำให้เราไม่รวยเท่าที่ควร ไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรจะแข็งแรง ไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรจะมีความสุข ก็อย่างนี้เราก็ปล่อยได้ให้อภัยได้การให้อภัยคนอื่นนะจริงๆคือการช่วยตัวเองเนี่ยแหละ นะช่วยให้ตัวเองได้ มีใจที่ใสสว่างเหมือนดวงอาทิตย์อย่างเงี้ย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ ก็คิดอย่างนี้ง่ายๆแหละนะ มันสำคัญมากนะแต่ก่อนหลวงพี่เคยอ่านเรื่องหนึ่ง ก็มีนักบวชคนหนึ่งนี่แหละนะ ช่วงที่เขาจะเสียชีวิตอ่ะ จริงๆเขาควรจะไปสวรรค์นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงที่เขาเสียชีวิตเขานึกถึงสมัยก่อนเขาเคยพายเรือนะพายเรือข้ามแม่น้ำแล้วพอดีอ่ะตอนที่พายเรือเนี่ยไม้ไม้พายเรือเนี่ยเขาไปเจอพวก ไอ้หญ้าหรือพืชอ่ะที่อยู่ใต้น้ำอ่ะแล้วก็ทำให้มันขาดเงี้ย เรื่องนั้นก็ติดอยู่ในใจเขาว่า เอ้ยอย่างนี้ผมถือว่าฆ่าสัตว์ไหมเงี้ยฆ่าต้นไม้เงี้ย ไอ้ฆ่าต้นไม้นี่ต้นไม้เขามีวิญญาณไหมถือว่าฆ่าสัตว์ไหมเงี้ย เรื่องนี้ก็วนอยู่ในใจของเขามาตลอด จนกระทั่งเนี่ยวันที่จะเสียชีวิตจะละโลกเนี่ย เขาก็นึกถึงสิ่งนี้เอ้ย วันนั้นผมฆ่าสัตว์หรือเปล่าฆ่าสัตว์หรือเปล่าฆ่าชีวิตหรือเปล่าเนี่ยทำบาปหรือเปล่าเนี่ย ก็คิดอย่างเงี้ย กังวลอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายใจก็ไม่สว่าง ไปสวรรค์ไม่ได้เงี้ย ก็เกิดเป็นสัตว์อื่นในแถวนั้นนะนี่สำคัญนะเนี่ยเรื่องนี้สอนให้เราเนี่ยใจใสนี่สว่าง และสำคัญมากเลยอะ เรื่องทุกข์เรื่องกังวลเรื่องอะไรเนี่ยอย่าให้มีในใจอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ชีวิตในปัจจุบันนะไม่รวยไม่แข็งแรงไม่มีความสุขขณะจะไปเกิดใหม่เนี่ย ยังไปสวรรค์ไม่ได้เนี่ย นะดังนั้นก็ นี่แหละฮะ การให้อภัยคนอื่นการมีเมตตาคนอื่นจริงๆก็ช่วยตัวเองนะ เมตตาธรรมก็เป็นบุญอันหนึ่งนะทำให้ใจเราสว่างมีพลังนะวันนี้ก็ เราธรรมะประมาณนี้แหละนะอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วย